ขอบคุณลุงป้อมที่ทำให้งานเอเปกผ่านไปได้ด้วยดี และขอบคุณในทุกๆเรื่องที่ผ่านมา นี่ภาษาล่ำลาไหม
ครับ
<laughs> และถือโอกาสบอกลาลุงป้อมนะ ขอไปทำการเมืองใหม่ที่พรรครวมไทยสร้างชาติ
นี่ไงพลเอกประวิตรฟังแบบนี้ถามกลับแล้วเองจะยุบสภาเมื่อไหร่
คือแทนที่จะถามเอ้าทำไมไม่อยู่ด้วยกันคือแทนที่บริบทเราจะคิดลุงป้อมต้องบอกเฮ้ยอยู่ด้วยกันดิ
อยู่ด้วยกันนอน
ทำไมไม่มีคำนี้จากน้อง
ตรงนี้มีกิมมิกนิดนึงนะนี่เราได้มาถึงขนาดว่าท่านใช้คำว่าเองนะครับ
แล้วเองจะยุบสภาเมื่อไหร่
ปกติบิ๊กป้อมก็ต้องให้เกียรติใช่ไหมพลเอกประยุทธ์แม้จะเป็นน้องแต่เป็นนายกนะ
จะเรียกนายก
ต้องเรียกนายกนะแต่นี่อารมณ์นี้เรียกเองพลเอกประยุทธ์ว่าไงต่อ
คงอีกไม่นานพี่พอหลังจาก ลุงตู่ไปคุยลุงป้อมเสร็จ แน่นอนครับ ลุงป้อมต้องแจ้งสมาชิกทันที
ครับ
แกนนำแต่ละกลุ่มเลยบอกว่าลุงตู่เนี่ยมาลาแล้วหากเกิดการเปลี่ยนแปลงในพรรคจะยังอยู่กับพรรคพลังประชารัฐไหม
นี่พี่วียังเรียกว่าลุงนะแต่คำที่บิ๊กป้อมเรียกนายกนี่ไม่ใช่แล้วนะ
จริงเลยคำนี้แหละ
คือเขาพี่น้องกัน
ลึกไม่ลับในป่ารอยต่อตั้งแต่วันอาทิตย์ที่สองพี่น้องจริงๆมี ไปกัน3ท่านนะ3ปอไปกัน
เขาคุยกัน
เขาคุยกัน ลึกไม่ลับวันนี้ Nation Insight จะมาบอกเขาว่าสองพี่น้องเขาคุยเรื่องอะไรและทำไมพอหลังจากคุยเสร็จการเมืองร้อนขึ้นมาทันที
ครับ
ว่าจะเดินยังไงใครตามลุงตู่ไปบ้างใครจะอยู่ลุงป้อมบ้าง
เห็นว่าโทรเช็คสสในมือกันเลยอะใครจะอยู่ใครจะไป
นอกจากโทรเช็คแล้วบุกไปถึงที่ด้วย จำได้ไหมลุงป้อมไปถึงที่
กำแพงเพชร
กำแพงเพชรเลยตรึงไว้ก่อน
บอกว่าราเทพดูแลกำแพงเพชรดีๆนะ
แต่ไม่รู้คุณวรเทพตอบแล้วนะแต่สิ่งที่ไปที่ลึกลับป่ารอยต่อที่ไปที่เป็นหัวใจสำคัญของการไปพบเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาหลังจบเอเปกวันเสาร์ จบเอเปกวันเสาร์วันอาทิตย์ไปเลยเนี่ย
ครับ
message ที่จะบอกพี่ใหญ่คือเพื่อไปอยู่ รวมไทยสร้างชาติ
อย่างที่พี่มาบอกลูกพรรคว่าตู่มาลาแล้วนะ
ตู่มาลาแล้วแล้วก็บอกว่าตู่ไม่รู้จริงๆตอนนั้นลุงป้อมบอกตู่ไม่รู้อยู่ไหนลูกพรรคชอบถามไงตู่ไม่รู้อยู่ไหนแต่ที่รู้คือไม่อยู่พลังประชารัฐ
นี่ทีมข่าวเนชั่นไปอยู่ใต้โต๊ะที่บ้านป่ารอยต่อหรือเปล่าครับ
เนชั่นอินไซต์ ทีมข่าว Nation Insight อาจจะเกาะอยู่หลังคามึง <laughs> เดินครับพบเอกประวิตรที่มูลที่ป่ารอยต่อเมื่อที่ 20 วันอาทิตย์อย่างที่บอก เริ่มจากลุงตู่ก่อนนะ
พลเอกประยุทธ์ว่าไง
ขอบคุณลุงป้อมที่ทำให้งานเอเปกผ่านไปได้ด้วยดี และขอบคุณในทุกๆเรื่องที่ผ่านมา นี่ภาษาล่ำลาไหม
ครับ
<laughs> และถือโอกาสบอกลาลุงป้อมนะ ขอไปทำการเมืองใหม่ที่พรรครวมไทยสร้างชาติ
นี่ไง
ย้ำไหมฮะ
ชัดเจน
ขอลาลุงป้อมเนี่ยไปทำการเมืองใหม่อ้าวและที่พลังประชารัฐที่การเมืองอะไรครับ
พลเอกประวิตรฟังแบบนี้ถามกลับแล้วเองจะยุบสภาเมื่อไหร่
คือแทนที่จะถามเอ้าทำไมไม่อยู่ด้วยกันคือแทนที่บริบทเราจะคิดลุงป้อมต้องบอกเฮ้ย
อยู่ด้วยกันนอน
อยู่ด้วยกันดิ ทำไมไม่มีคำนี้ อยู่ด้วยกันก่อนอาจจะแบบรู้มาล่วงหน้าแล้วแหละว่ายังไงวันหนึ่งก็ต้องมีคำนี้เอ่ยจากน้อง
ตรงนี้มีกิมมิกนิดนึงนะนี่เราได้มาถึงขนาดว่าท่านใช้คำว่าเองนะครับ
แล้วเองจะยุบสภาเมื่อไหร่
ปกติบิ๊กป้อมก็ต้องให้เกียรติใช่ไหมพลเอกประยุทธ์แม้จะเป็นน้องแต่เป็นนายกนะ
จะเรียกนายก
ต้องเรียกนายกนะแต่นี่อารมณ์นี้เรียกเอง
ไอ้นี้ก็บอกว่า
อารมณ์ไหนเนี่ย
อารมณ์ก็เคืองนิดหน่อย
<laughs> พลเอกประยุทธ์ว่าไงต่อ
คงอีกไม่นานพี่ คงอีกไม่นานพี่รอพ้นเอเปกสักหน่อยคือรอพ้นเอเปกสักหน่อยคือบรรยากาศของเอเปกจะเห็นว่าลุงตู่เนี่ยไม่ค่อยให้สัมภาษณ์เรื่องการเมืองคืออยากใช้คำว่าอยากให้ประชาชนสังคมเนี่ยเสพความสุขจากหลังเอเปกหน่อยไม่ใช่พอเอเปกจบปั๊บการเมืองมาแรงเลยไม่ใช่ คงอีกไม่นานพี่รอพ้นเอเปกสักหน่อยค่อยยุบโอ้โห ค่อยพ้นเอเปกถ้าพูดประโยคนี้ทำให้กระแสข่าวว่ายุบสภาเร็วเนี่ยจากเดิมที่คิดว่านู่นมีนาต้นมีนาเพื่อไม่ครบเทอมหรอกเพื่อที่จะรักษาการเนี่ยโอ้มันชักไม่แน่นะ
ครับ สักหน่อยค่อยยุบ
สักหน่อยแต่วันนี้ในครม.ก็บอกคุยในส่วนของรัฐมนตรีบางคนบอกว่าจะอยู่นู่นมีนา
ฮะ
เดี๋ยวไอ้ยุบเร็วเดี๋ยวเปลืองตังค์
เกมหลอกให้พรรคร่วมตายใจหรือเปล่าว่าอย่าเพิ่งไปเตรียมตัว
พอบอกว่าคงอีกไม่นานพี่รอพ้นเอเปกสักหน่อยค่อยยุบที่บอกในครม.เพราะในครม.นั้นคู่แข่งนั้น
พอเผลอปุ๊บยุบเลยอย่างเงี้ย เขาก็ต้องถามใช่ไหมอยากจะรู้พลเอกประวิตรก็เลยบอกจะยุบก็บอกกันก่อนด้วยนะไม่ใช่ฉุกละหุกโน่นนี่นั่นการเมืองต้องให้เวลาเตรียมตัวสุดท้ายพลเอกประวิตรบอกขอให้โชคดีนี่ไม่ง้อน้องสักคำเลยเหรอครับเนี่ย
โอ้โห พอหลังจาก ลุงตู่ไปคุยลุงป้อมเสร็จ แน่นอนครับ ลุงป้อมต้องแจ้งสมาชิกทันที
ครับ
แกนนำแต่ละกลุ่มเลยบอกว่าลุงตู่เนี่ยมาลาแล้วหากเกิดการเปลี่ยนแปลงในพรรคจะยังอยู่กับพรรคพลังประชารัฐไหมที่เมื่อกี้ที่พี่จอร์จบอกว่า
นี่พี่วียังเรียกว่าลุงนะแต่คำที่บิ๊กป้อมเรียกนายกนี่ไม่ใช่แล้วนะ
จริงเลยคำนี้แหละ
<laughs> คือเขาพี่น้องกัน
คือมาบอกเลยว่ายังอยู่ไหมเพราะรู้แล้วว่ากระแสมันต้องออกแน่นอนว่าลุงตู่สุดท้ายเนี่ยต้องแยกกันเนี่ยเขาต้องโทรไปแต่ละแกนนำว่าสุดท้ายจะเป็นยังไง
ครับ อ่ะใครโทรหาใครบ้าง
นี่ เสร็จแล้วพอโทรปั๊บคืนนั้นเลยวันที่20นัดด่วนแกนนำเลย นัดด่วนแกนนำดูสิมีใครบ้าง
บิ๊กแป๊ะพลตำรวจเอกจักรทิพย์
ว่าที่เขาบอกนี่ก็ว่าที่หัวหน้าพรรคคนใหม่แคนดิเดต
แคนดิเดต บิ๊กป๊อต
บิ๊กป๊อต
พลตำรวจเอกพัชรวาทน้องชาย
น้องชาย
วิรัต รัตนเศรษฐ์อาจารย์แหม่มนฤมล
ครับ
พลเอกกิจโยธิน
นี่ไงนี่คือแกนนำที่ลุงตู่ไว้ใจหมดเลยนะ
อ๋อพระพบบิ๊กป้อมด่วนในวันนั้นเลยหลังจากบิ๊กตู่มาลา
ในวันนั้นเลยใช่ก็ต้องวางแผนใหม่ดินะ พร้อมกำชับ หลังคุยนะพร้อมกำชับเราต้องเดินการเมืองให้เข้มข้นกว่าเดิมเห็นยัง เข้มข้นกว่าเดิมสั่งตั้งคณะกรรมการนโยบายเลยอย่างที่ออกมาฮะนี่ไง
ใช่วันจันทร์
นี่ออกมาพอหลังจากรู้ว่าลุงตู่มาล่ำลาปั๊บเนี่ยเรียกแกนนำที่แบบใกล้ชิดเสร็จแล้วก็ตั้งพลึบเลยเดินการเมืองให้เข้มข้น นี่เป็นที่มาเลยอย่าง15ประกาศออกมาเลย
อ๋อ ไม่งั้นไม่เร่งขนาดนี้และเห็นว่าจะประชุมคณะกรรมการนโยบายวันพรุ่งนี้เลยนะ
ถูกต้องแต่สิ่งที่ถูก ตั้งคำถามออกมาวันนี้แล้วก็สะพัดที่สุดเนี่ยต้องในเรื่องนี้เลย ที่บอกว่าลุงตู่จริง ๆ แล้วเนี่ยเลิกของวันที่ 21 เนี่ยซึ่งเป็นเลิกเดิมที่คิดว่าจะเข้าพรรคพลังไอรวมไทยสร้างชาติอ่ะเป็นเลิกที่ดูดีที่สุดทุกคนดูแล้วเนี่ยแล้วก็ลุงตู่เนี่ย
รวมไทยสร้างชาติ
แอบสมัครตั้งแต่วันเมื่อวานแล้ว